ตายตายตาย
โอ้บ่คือเว้ย
เปิดเปิดเปิดไม้หน่อย
โลโลโลให้เลย
เปิดไม้ลอยหน่อย แม่แม่มันจะจะเผาจะเผาว่าเอาท่านเอง
ไม่พอตัวเอง
เอาแต่ไม้ไปให้ไม่ไม่เปิดเสียงให้เนาะโอ้ยเปิดตัวไม้ลอยหน่อย
โอ้โห
และตัวกลางนั่นแหละกด power ก็จบแล้ว
เปิดตะเพียงนะเปิดตรงกลาง
พอพอไม่ต้องเปิดพอไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปทำอะไร
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เปิดแต่เครื่องก็พอเข้าใจว่า
อ้าวมาแล้วมาแล้ว
พอดีหมดแล้ว
อ้าว ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องเนาะพนมมือเด้อประธานในพิธีเริ่มจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
จะให้เราบอกจะได้เราเปิดเสียงให้เรา
สีชมพูสีชมพูสีแดงสีแดง
มายังลูก
นี่นี่นี่ดอกไม้
นี่มีอยู่นี่
มายัง ใส่ไม้เลยใส่ไม้เลยทานยังใส่ไม้เลย
ข้างมีดอกไม้
อาคาดอกไม้ธูปเทียนเนาะ บูชาพระรัตนตรัย
เรื่องนี้เราจะขาดดอกไม้
เอาพานไปเพิ่นเนี่ยยังโค้งยังโค้งนี่เอาพานนี่ พานเอามานั่นแหละพานเอาไว้วางผ้าไตถูกแล้วนี่นี่พานข้างหลังนี่ พานของวัดสีแดงหรือเจ็ด
ข้างหน่อยๆ
เราเขาวางผ้าไตกับให้เขาวางผ้าไตแบบโอ้ใหญ่ไปนี่
ไม่ได้
เอาบะแมนวางดอกไม้เลยเอออันนี้พานเลยเอาออกมาเอาได้ออกมาจบเลย
โอ้ข้างบนนั้นตัวใส่อยู่
โอ้ย
คือว่ามาเกรง
เออ
เออเอาเอาตัวนี้ตัวนี้มันเล็กเกินไป
ไหน ไม่ใช่
เอาใหญ่มันว่าง
ไปก่อน
เอาอันนั้นก็วางผ้าไตบนเดินก็จบแล้ว
มีเขียนชื่อไว้ป่ะล่ะ
เขียนอะไรนะ
ต่อประมาณ มานั่งกันไปครับเออ
ผมนักเรียนสองหาหนึ่งสองนักเรียนอยู่นี่นะ หลวงพ่อเป็นสี่มีต้นโพธิ์นะ นักเรียนรุ่นสองสองหาหนึ่งสอง
วางก่อนวางก่อน
หูรู้แต่ว่าใครบ่ได้เรียน
ครับ ป้าเราก็ได้เรียนเลย
โรงเรียนมันก็เท่าท่านเลย
เอาเอาเอาเกิดก่อน
ใช่
อ่าตั้งอกตั้งใจกราบพระรัตนตรัยพร้อมกันกราบ
คุณครูจังหุ่นมาสอนในวัด
กราบ
เรียนรุ่นสองมาอยู่
ตั้งอกตั้งใจกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสการเรนะตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะตังสังฆังอภิปูชยามะถวายดอกไม้ก่อน
โอ้นัก นักเรียนรุ่นสองเลยประมาณรุ่นสอง ตอนนี้หกสิบสามหกสิบสี่แล้ว
เอาไหว้พระรัตนตรัยพร้อมกัน อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อาราธนาศีลห้าพร้อมกัน
สายไฟ เล่นสายไฟ
เออละ มันติดช็อตเด้อแบบฝรั่ง เออ
เอาราธนาศีลห้าพร้อมกัน มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักนัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักนัตถายะติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะนิมนต์โปรดศีล
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉา มิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อุกาสะอามะพันเต
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติ
สาธุ
ตัสมาสีลังวิโสทะเย
สา สาธุอามะพันเต สวดทักขิณานุปทานเด้อ สวดอุทิศบ่ทักขิณานุปทานกุศลานะ สาธุพระมาจโลกาธิปติสหัมปติ กัตอัญชลีอันทิวรังอายตถะสันติทะสัตตปราชกชติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชังอาราธนังกโรมะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม
ตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม
ตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อัตถิอิมัสมิงกายเยเกสาโลมานาคาทันตาตะโจมังสังนารูอัตถิอัตถิมินชังวะกังอัทยังยะกะนังกิโลมะกังปิหะกังปาปาสังทันตังอันตะคุณังอุทริยังกะริสังปิตังเสมหังปุโปโลหิตังเสโตเมโทอันสุวสาเขโลสิงคานิกาลสิกามุตตังมัทเกมัทลุงกันติ อวิชชาปัจจยาสังขาราสังขารปัจจยาวิญญาณังวิญญาณปัจจยาน ามรูปังนามรูปปัจจยาสลายตนังสลายตนะปัจจยาปัสโสปัสสปัจจยาเวทนา
เวทนา
ปัจจยาตัณหาตัณหาปัจจยาอุปาทานัง
อุปาทา
นาปัจจยามภโวภวะปัจจยาชาติชาติปัจจยาชรามรณังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาสัมภวันติเอวเมตัสสะเกวลัสสะทุกขังขันธัสสะสมุทัยโย ติ อวิชชายะตเววะเสสวิราคนิโรธาสังขารนิโรโท
สัง
ขารนิโรธา
วิญญาณ
นานิโรโทวิญญาณนิโรธานามรูปนิโรโทนามรูปนิโรธาสลายตนะนิโรโทสลายตนะนิโรธาปัสสนิโรโท
ปัสสนิโรธา
เวทนานิโรโทเวทนานิโรธา
ตัณ
หานิโรโทตัณหานิโรธาอุปาทานนิโรโทอุปาทานนิโรธาภวะนิโรโทภวะนิโรธาชาตินิโรโทชาตินิโรธาชรามรณังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสานิโรชันติเอวเมตัสสะเกวลัสสะทุกขังขันธัสสะนิโรโท ติ ติโรกุเทสุอิทันติสันติสิงคาตะเกสุจะทวารภาหาสุ
ติสันติสิงคาตะเก สุจัต หาสุติสันติอาคัน
คันตวานัสกังครังปะหุเตอันนปานัมหิขันจะโพเชอุปัสสิเตนะเตสังโกจิสรติสัตตานังกัมมปัจจยา
เอวังตทันติยา
ติยาทีนังเยโหนติอนุกัมปกา
โห สุจิงปณีตังกาเลนะกา
นกะปิยังกาลโภชนัง
อิทังโว
โวยาตินังโหตุสุขิตาโหตุญาตโย
เต
จะตันทสมาคันตวายาติเปตาสมาคตา
ปะหุเต
อันนปานัมหิสากันจังอนุโมทะเร
อิทังจีวัน
ตุโนยาติเยสังเหตุลภามเสอัมหากันจกตาปูชาทายกาจะอานิมพลา
นาหิตาตา
กสีอัตถิโคระเขฐานาวินชติวะนิชาตาติสีนันติหิยัญเยนะกยากยัง
อิโต
ทินเนนยาเป็นติเปตากาลกตาตหิงอุณนเตอุทกังวุธังยถานินนังปวันทติเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปกาปติ
อาทาสิ
ปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปกาปติ
อาทา
สิเมอากาสิเมยาติมิตตาสขาจะเมเปตานังทักขินังทัจจาโปเปกตมนุสสรังนะหิรุณนังวาโสโกวายาวัญญา
ปริเทวนา
นาตังเปตานามาทายะเอวังเตทันติยาตโยอายัญจะโกตังกินาทินนาสังคัมหิสุปฏิทิตาทิหรัตตังหิตายะสถานโสอุปกัปปติโสยาติธัมโมจะยังนิทัสสิโตเปตา
นะปูชา
จักตาอุลาราพลัญจะภิกขุนมนุปทินนังตุมเหหิบุญญังปัสสุตังอนัปปกันติอตีตาธัมมาอนาคตาธัมมาปัจจุปันนาธัมมา
อติตา
รัมมนาธัมมาอนาคตารัมมนาธัมมาปัจจุปันนารัมมนาธัมมา
อาจาตา
ธัมม ภหิทธาธัมมาอาจารตปหิทธาธัมมาอาจาตารัมมนาธัมมาภหิทธารัมมนาธัมมาอาจารตปหิทธารัมมนาธัมมาสนิทันสนสัพปฏิฆาธัมมา
อนิตา
สนสัพปฏิฆาธัมมาอนิทัสสนาปฏิฆาธัมมา เหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโย
สหชาตปัจ
จโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิภากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานะปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอัตถิปัจจโยนัตถิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย ถวายบังสุกุล
ถวายเป็นบังสุกุลนอกนั้นเป็นบริวารเนาะ เออมาขอมาเจ็ดคน หนึ่งสอง ตอนหัวหน้ามาทั้งที่
สุริยาเอาสังฆทานวางไว้โต๊ะ โต๊ะถือของไปเราไปทางชุดมัน เดี๋ยวทางจะปัจจัยกสิว่าง
คนละช่อง ต้นนา
ต้น
เอาไปไหนล่ะ
วางไว้ก่อน
โอ้ยวางไว้เป็นอะไรเราเลย
ซื้อแต่ของเบาๆซื้อแต่ซองก็ได้
สุริยาสุริยา
ใส่ใส่
ได้
วางซองไปเลย
อันนั้นตรงนั้นหลังมา
เอาเอาเอาตำแหน่งเอาตำแหน่งที่มันได้ ผมยังนะ ไปอายุดีไหม แรงดีเลยเลยว่างเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกล่าวคำถวายก่อนซองกล่าวคำถวายก่อนวางไว้ตรงหน้าเลยต่อแต่ละรูปวางไว้แต่ละรูปตรงหน้า
แนบซอง
ฝากนอก
ได้ไปทำมา
ได้แล้ว
ฝากเลยฝากเลย
เจ็ด
แม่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 
หก แปดแปด
ประจำตำแหน่งกันแล้วก็ให้
ลาบเอาขึ้นมาหมดลาบ
เนี่ยวางไว้ตรงตรงสังฆทานก็ได้นะซอง
แต่มันกับเปรี้ยวดี
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่ตรงแล้ว อย่ามาเดี๋ยว นั่นแหละวางไว้อย่างนั้นแหละวางไว้เราค่อยถวายทีเดียว
วางก่อนวางก่อนไปจับมาจับมาใส่สายโยมหมดที่ยังก็ได้
นั่นแหละ
อายกมือถือไม้เหรอยกมือไม่ต้องไปหาไม่ต้องไปย่างลอง
ลุงไม่ต้องย่างใช้ใช้ไม้เลยใช้ไม้ใช้ไม้
อ่า
ลุงไม่ต้องเดิน
เข้ามาเข้ามาตรงหน้าพระคุณเจ้านะ เข้ามาตรงหน้าพระคุณเจ้า
เอามาเข้ามาเข้ามาใครอยู่ใกล้
แล้วก็หยิบอันใดอันหนึ่งก่อนก็ได้เนาะจะหยิบแต่ซองก็ได้ของเบาๆ อ่า เข้ามาว่าให้ครบ
มามาเข้ามาเข้ามา
อ่านี่นี่นี่ยืนอยู่สมัยมามามา
มาแม่มาเข้ามา
อ่า
เอ๊ะนั่นมานะ
อืมมา
ให้ให้ครบทุกรูป
ไปไป ให้ครบพระคุณเจ้า
ครบยิ่งดี
หนึ่งสองสามที่นี่ ที่นี่